สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Roblox map สนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดหรือแปลเป็นอังกฤษก็คือ The Strongest Battleground นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีคิวประมาณ ห้าสิบเจ็ด ส่วนคิวในวันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ แต่คิวที่ผมเก็บไว้ ตอนเมื่อก่อน ห้าสิบเจ็ด เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูเลยนะครับตอนนี้ผมเล่นเป็น อันนี้ เล่นเป็นอะตอมิกสมุไร โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ มา ไปจบจบ อืม อืม โอ้เน็ตไม่ค่อยดี มาเล่นให้ทุกคนดูครั้งแรกเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเค เพราะว่าช่องผมเนี่ยเพิ่งลงครั้งแรกในชีวิต เรียบร้อย กลายเป็นชิ้นๆไส้กรอกเลยทีเดียว อืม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  อืมติดไฟด้วย อืมคอมโบที่เป็นไปไม่ได้ เอ้า อืม อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ แล้วก็เคาน์เตอร์ <laughs> มันไม่ได้แล้วครับ skill สอง ชิงอืมกลายเป็นหมูหันซะ นี่มันไก่ย่างวิเชียรบุรีนี่นา ไม่มีเสียงไฟด้วย อุ้ย กระโดดทุ่ม ชิงชิง เอ้า มันตายมันตายแล้วมันยังยืนได้ด้วย โอเค อันติครับทุกคน อันติมาแล้วเอาเลย อืม ปานพงชิง ผมว่าอันนี้น่าจะไม่ใช่อะตอมิกแล้วนะผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเรนโกคูแล้วมั้ง <laughs> skill แรก เยอะจริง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  ดาบ ฟ้าไฟสีคำเออ โซล่า นี่ ขาดเลยทีเดียว เกิดเร็วเกิดเกิดเกิดเออ เอาเลย ไม่โดนเต็มเต็ม ปาดบอลเลยเอ้ยปาดเพิ่มขบวนห้าสิบสอง ฟ้าใสสีคำไอ้ เรียบร้อย เอ้ยเลือดจะหมดแล้ว ตัดเส้นเลือด ของเจ้าดัมมี่ซะจริง โอเค ยังมันเลยตัวไหม้เลย มา แล้วต่อมาผมก็จะมาเล่น อืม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  Hero Hunter ก็คือกาโร่นั่นเอง เอือเป็นลมเป็นลมแดดเฉยๆครับไม่มีอะไรผมง่วงเฉยๆ โอเค โหลดก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งลงคลิปครั้งแรกก็อย่าลืมแหละ ไม่งั้นผมไม่มีกำลังใจมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะ ถ้าทุกคนไม่กดไลค์ไม่กดติดตาม ก็มันกระโดดแล้วซื้อ skill ได้ไหม ไม่ได้ อืมน้ำไหล จิ้มจิ้มนี่ เรียบร้อย เหยียบเหยียบเหยียบเอา เอาชิบุ๊บ เอา อึบอึบอึบ อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนแล้วเกือบใช้ skill ได้แล้ว ผม combo ก็เป็นอยู่นิดนึงนะกาโร่เนี่ย อันนี้มันกระโดดอุ้ม ไอ้ไอ้ไอ้ หัวแตก อ๋อไม่กระโดดทุ่มอีก อู้หูเฉียวนิดเดียว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูอันนี้เลย นี่มันจะได้ชัดๆ โอ้ย ช่วยด้วยเออฉันจะตายแล้วแต่ฉันก็ต้องสู้ จ้า ไม่น้ำไหลหินทุบกับปั้น การล่าครั้งสุดท้าย นี่เป็นไงเรียบร้อยหัวแตก นะครับ เออโอเค กำปั้นแยกหินอืม นี่นี่นี่ skill สุดท้าย หินบด ไอ้ หัวทิ่มโอ้ยโอ้ยโอ้ย อาจจะมีความเร็วแรงนิดนึง ปังหนึ่ง ไม่ป้องหนึ่ง เอ๊ะจะหมดแล้วอ่าเรียบร้อย <laughs> ไม่ทัน โอเคนะครับเดี๋ยวต่อมาเราก็จะมาเล่นไซตามะ วันนี้ถ่ายไม่นานมาก วันนี้ผมจะลงแค่สองคลิปก็พอนะครับเล่น Brookhaven เป็นทหารแล้วก็เล่น The Strongest เป็นเรื่องข่าววันนี้แหละ โอเค อือ กูไปจงจริงจงจริงอ่า มัดปกติ ไอ้ ต่อย อืม อืม อืมอืมอืมขับคัดสวยคาง กูไปต่อย หนึ่งสอง หนึ่ง สองสามแล้วก็กระโดดทุ่มเอ้า หนึ่งสองสามแล้วก็กระโดดทุ่ม นี่แล้วก็ตีลังกาทุ่มเป็นไง ไปคุยกับรากมะม่วงสเกอะ มีถังขยะสักอันหนึ่งขอร้องเถอะเออ อืมจริงๆอยากอันนี้มากเลยนะ อยากซื้อ skill หนึ่ง ulti มากแต่ไม่มีผู้เล่นว่าผม สร้างเซิร์ฟวีเอง เป็นเสียตังค์เลยนะทุกคนผมใช้ Robux แต่ผมจะไม่ไอ้นี้ให้ดูนะนี่ผมจะไม่ทำอันนี้ให้ดูเพราะว่า เดี๋ยวมันจะโกงเกินไปผมเล่นแบบธรรมดานี่แหละดีละ เพราะผมมี Robux แค่ดูจากอุปกรณ์ด้านหลังมีปีกก็รู้แล้วว่ามี Robux จริงๆ ใครอยาก add ผมก็ add ได้นะครับผมจะทิ้งชื่อไว้ เอ๊ะยังไม่ต้องดีกว่า เพราะผมเพิ่งลงคลิปครั้งแรก มันแหละ อืมบีบมือบีบมือ skill ไหน skill ไหนดีอะทุกคน ผมจะเอา skill นี้นะ skill skill สี่ อืด ตูมควันขโมงก็พุ่งไป แล้วก็บินแยกล่าง มาแล้วเขาคือไซตามะโอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก อีหมัดร้ายแรง โอ้โห เรียบร้อย มาเดี๋ยวคราวนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ผมอยากเล่นโกโจมากเลยพ่อมดอะ ตัวได้ดีเออ วิญญาณป่าไหม ทัสมิกิ ตอนนี้ถ่ายมาเก้านาทีแล้วสักสิบนาทีก็พอแล้วนะ มีเสียงคลิปผมด้วยพ่อผมนะครับดูคลิปผม ช่วยกดไลค์กดติดตาม เหมือนเป็น เอฟ ซี ผมอะ มีพายุพายุพายุ ลงสมหิน ผลัก ผลักดัน และสองครั้ง โอ้ โอ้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  นี่ลงแล้วก็ตามด้วยลมสิบลมสุดหินไอ เละ เละเลย แอกอ๋อแอกอ๋อแอกอ๋อ แอกอ๋อ กดลืมกดรัวๆ เอา อืมลงสพิน แล้วสิ ไอ ปล่อยพายุไปอ้าวไม่โดน อีดาวฟินิก ทุบหลังปิวไปซะ นี่อู้ต้นไม้ต้นไม้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บปิวสอง มา อ่ามาขยับก่อน อู้ยเกือบไม่ได้เกือบไม่ได้ โอ้ยอะไรเนี่ย โทรศัพท์รวนนะครับอืม อืม นี่กลับมาแยกหินนี่ น้องสมิน <laughs> มันตายแล้วก็ยังซ้ำอีก มาเลย นี่คือพลังของเรื่องสุดท้าย มาไป จิตวิญญาณล็อกเก็ต ใช่หรือเปล่าไม่รู้ บูม พายุทอร์นาโดน่ากลัว ไม่สวยครั้งแล้วก็พุ่งไปต่อยก็ ทุบกระโหลกมัดเอาซ้ายตูมทุบกระโหลกตูมเละเลย เดี๋ยวดูสิ โอ้เปิ้มท้องฟ้า อืมอ่าอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันตกแบบ ไม่ มันจะเป็นเรื่องของมา skill หนึ่งอุกกาบาต งอนไง โอเค อุ้ยอุ้ยสวยเลย อุ้ยไม่ใช่สิ หนึ่งสองสามสี่กระแดด ไม่ ง่าย <laughs> ไม่ ผมทำได้แล้วทุกคน เออทำได้ครั้งแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำนะครับทำแบบเมื่อกี้ให้เวลาศัตรูมันติดกำแพงหรือติดอย่างเงี้ยเนี่ยหันหน้าอย่างเงี้ยติดกำแพงอ่ะให้ทุกคนต่อยสี่ครั้งนะครับแล้วจนกว่ามันจะกระเด็นแล้วเราให้แดดหน้านะมันจะเป็น skill แบบ แบบเออ พิเศษอ่ะเออโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ bye bye จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมด้วยนะกดไลค์กดติดตาม โอ้โห